ห่วงโยกไปเด้กดหัวใจด้วยว่า
ไอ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 ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
อันนี้จะเป็นคอนเทนต์นะครับผมจะ dunk ทั้งเกมนะครับเป็นคอนเทนต์ส่งท้ายปีจากไรเดอร์นะครับผมจะมีอาคางิเทสึยะฟุกุดะทุกตัวละครจะใช้แต่ท่า dunk อย่างเดียวนะครับมาดูกันว่าเจอเจอแก๊งฮัลโหลชื่อคุ้นๆ <laughs> ชื่อมันคุ้นๆว่าเจอน้องในชมรมสองคนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายังไงนะ พวกนี้มันตบท่า dunk กันแบบว่ามืออาชีพมากๆนะครับ กดดักกับนายมั่นใจแล้วหรอดูแก๊งเราด้วย แก๊งเราใส่ dunk ยังไงล่ะ ผมผมเคยบอกพี่แล้วสาเหตุที่เขียนผิดบ่อยๆสิริมันไม่ได้เรื่องเลยวะ สวยมากจากในดกใจตามบอลบอลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยพลาดแล้วเอาปะล่ะ ก็มาเลยครับ
上等だ。
อ่าเรียบร้อยเลยครับผมอย่างนี้ยังไง ห่วงโยกไปเด้กดหัวใจด้วยว่าจะไม่ใช้ skill อื่นกันเลยนะครับจะมาทำคอนเทนต์ skill dunk ทั้งทีม
勝つ。絶対勝つんだ。
เป็นคอนเทนต์ dunk รัวๆส่งท้ายปีนะครับผมจัดไปเด้เออ dunk อย่างเดียวอ่ะ
もっと褒めてくれ。
dunk อย่างเดียวเอาเด้ทำไมอ่ะ
まぐれがあるか。
โอ้ยมันก๊อปท่า dunk เอาให้ห่วงพัง อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับฮัลโหล แว่นแตกแล้วไงใครสน dunk อัดหน้าไปดิ สักหน่อยไหมล่ะ อุ้ย
なめんなよ。
ลืมโดด ขออภัย ฉันต้องบล็อกจุดหนึ่ง <laughs> แต่ฉันไม่ได้โดด
どんどんボール回していくぞ。
ไม่เป็นไรยังไงล่ะ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ <laughs> เฮ้ยต้นคริสต์มาสคู่ต้นซากุระสวยดีนะ
まぐれがあるか。上等だ。
อ้าวเทิร์น
俺の勝ちだ。
เอ้ยฟุกุระสุดจัดมา
どんどんボール回していくぞ。
ไม่เป็นไร ได้
どんどんボール回していくぞ。
ได้ดงปะ ตียังไงล่ะไม่เจ็บอึด
もらった。
<laughs> แก๊งเราเริ่มเจ็บแล้วเจ็บหัวเฮ้ยอย่าไปยอมการโดนบล็อกลูกแรกเป็นแค่การเริ่มต้น ลูกที่สองที่สามเดี๋ยวมันตามมาเองโอ้โหไม่ทันน่ะ
まぐれがあるか。
ช้าเกินไป เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
どけ。
ทีมพี่ต่อให้ก่อน ก็มาดิครับ
どんどんボール回していくぞ。
เออไม่เจ็บอึดไว้ อึดไว้ได้เลยโดกัดฟันไว้พวกเราต้องทำได้ เออสวยครับ มาดิ
まぐれがあるか。
อุ๊ยท่าอะไรวะ ท่าเราเปล่า น่าจะท่าเรา เออจัดไปดิสวยมาก <laughs> สวยมากห่วงโยกไปดิแป้นจะพังป่าวะน่าเอาสนามอื่นมาเดี๋ยวแป้นพังไม่มีสนามใช้อ้าว อ้าวลง พลาดแล้ว หลบได้นี่จังสวยหลอกสาม <laughs> หลอกสามว่ะ เอาดิก็มาดิ พวกนายเจอชาวแก๊งอะไรล่ะครับตบหายไปดิแล้วเทสยะได้
まぐれがあるか。
どんどんボール回していくぞ。
บอลแบบนี้ยังไงก็ดังไปเด้กดหัวใจไปเด้เอาว่าห่วงโยก โหนให้ห่วงพัง แป้นจะแตกป่ะวะเฮ้ยโล่งเฉยเลยว่ะเบียดซากุไปก่อน แป้นแป้นไม่พังไม่หยุดดัง สวยครับเทส หลบได้ <laughs> อะไรล่ะดูใครเก็บบอล เออ ก็มาดิครับห่วงโยกไปดิก็มาดิครับ ไม่ได้อ้วนแค่ตัวนะครับผม
天才！
โอ้โห
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
ไม่ทันอ่ะ
私のことは。
ดีมากที่กินมาไม่ไม่เสียแรงเปล่านะจังหวะนี้ ไม่เจ็บ เฮ้ยสวย ไม่เจ็บอึดไว้
まさか。もらった。ナイスパス。
นี่ยังไงล่ะให้สาม ค่อนข้างแข็งแกร่ง ดังในดงฝากเก็บบอลให้พี่ด้วย
まぐれがあるか。
เออแตกอุ้ยเก็บบอลอย่างเฟี้ยว
ナイスパス。
ก็มาดิครับแตกหนึ่ง อย่าขวางทางปืนซากุแรงน้อยหลบไป เฮ้ยทำไมมันโล่งบ่อยจังวะ โล่งบ่อยจังเลยอ่ะ เออให้ assist ฟุกุดะให้ assist ฟุกุดะเอ้ยส่งผิด
ナイスパス。ナイスパス。
勝負してやるよ。
เล็งต่างคนก็ต่างจะใช้ ulti ต่างคนก็ต่างจะใช้ ulti ส่งบอลกันไปก็ส่งบอลกันมา
て
อ้าวพลาดแล้วยังไงล่ะ มาเด้ดังมาเด้ โดนเลยครับล่วงเลยครับไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับ
どけ、パスくれ。
ใครดีวะ
てめえ。
ไม่เจ็บอึดไว้เทสยาไหมสวย เฮ้ย
またか。
โอ้โหอุตส่าห์ดังได้ turnover เออ
お前らをぶっ倒す。
จัดไป Euro step ดังอัดไปดี ก็มาดิครับ ดังแล้วไงอ่ะชนะ ชนะปะวะน่าจะ <laughs> น่าจะเฟิร์สมันหลุดไปแล้วแฟนมันโทรมาแน่เลยวะ ดีมากเฮ้ยโอ้โหมันดังอัดหน้าเลยวะ
まぐれがあるか。
ใครดี เอ้ยตะกู ตะกูมันขวาง ติวไปดิช่วยกัน
上等だ。
ช่วยกันสติล เออสวยมาก นี่มันก็พยายามมากเลยวะ พยายามแบบขอสักลูกครับพี่ นี่ไงล่ะท้าที่เดียวกันไปลองงั้นน่ะ นี่ยังไงล่ะห่วงโยกไปดี โดนตบกันรัวๆเลย ไม่เจ็บอึดตบได้ตบไปนะครับผม อะไรล่ะครับอะไรล่ะตบไม่โดนไงล่ะ
まぐれがあるか。
สู้เขา ทุกคนนี่เอ้ย turnover turnover ตีไป อ่ะอย่าออกก่อนออกก่อนข้างนู้นออกก่อนอย่า อะไรล่ะครับล่วงไปดิ แล้วไงมาสักหน่อยมาล่ะ
加減はいらんぞ。
อือหือแตกเลยฟุกุดะ สามวินาทีไปดังไอโด เออในที่สุดสงสารเทศยะมากเลยวะ ให้เขาดักสักลูกหนึ่งไม่ได้เหรอยังไงก็แพ้อยู่แล้วทีมนู้นอ่ะ ขอเขาดักสักลูกหนึ่งไม่ได้เหรอ โอ้โห ตบจังเลยหัวเม่งจะแตกแล้วเนี่ยเทศยะ โอ้โหขอเขาลูกหนึ่งก็ไม่ให้นะข้างนู้นตบจังเลยอ่ะ อ่ะคอนเทนต์สำเร็จนะครับผมเป็นคอนเทนต์ dunk ทั้งเกมนะครับทุกตัวละคร dunk หมดนะส่งท้ายปีนะครับผม เรียบร้อยสนุกสนานกันไป มันดีว่ะเออคอนเทนต์แบบนี้มันดีว่ะ ทั้งทีม dunk อย่างเดียวอ่ะ ห่วงสั่นรัวๆ เนี่ยกดดักไงกดดักไงเอาดาวมาทิ้งไงเอาดาวมาทิ้งไงเออสงสารดังในดงมากเลยวะเทศยะแบบว่าอาเตียได้อย่างเดียวดังนะที่เหลือโดนตบหมดเลยนะครับ โอ้โหดูดูเก็บบอลเดี๋ยวดูข้างพี่เก็บบอลเดี๋ยวเก็บบอลอ่าพี่เก็บบอลไปหกนะครับผม ฟุกุดะเก็บบอลไปหก ซิมมี่เก็บบอลไปแปดนะเทศยะนะเก็บบอลกระจายอ่ะยี่สิบครั้งอะเก็บบอลไปอ่ะข้างนู้นตบจนเจ็บมือนะครับข้างนู้นตบไปสิบแปดครั้งอะโหล โอ้โห